แล้วก็มีอีกอันนึงครับ อีกอันนึงก็จะเป็นตัวแปะหน้าอกนี่นะ นี่ คือผมดันทำของมันหายครับ ก็เลยลองไปหาซื้อดู มันมีหลายอย่างมากเลย ผมก็ซื้อมาอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ลองซื้อของ Smolic ก็ ราคาจะแรงกว่า แต่อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอราคาแรงแล้วมันแตกต่างจากทั่วไปยังไง ก็เลยลองซื้อมาดูครับ เดี๋ยวลองแกะให้ดูนะ เป็นแผ่นแบบนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบข้อมือด้วยนะ ก็จะมีอันนึง มีสองอันนะครับ อ่า โอเค นี่ ก็จะมีแบบ ที่สามารถเป็นข้อมือ แล้วก็เป็น ตัวห้อยคอ คิดว่าแบบนั้นนะ เดี๋ยวลองดูซิ นี่ จะเป็นแบบนี้ครับ หมุนได้ ข้างนี้ แต่ผมว่าตอนหมุนมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า มันเล็กครับ มันไม่เหมือนกับของที่มากับ ศูนย์ อันนั้นมันจะเป็นแบบแผ่นใหญ่พอดีใช่ไหม แต่ผมว่าอันนี้มัน มันเล็กเห็นไหมครับ หล่นละ ไม่ค่อย work เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นแบบแนวตั้งอะโอเค นี่โอเคเลยนะ แต่ถ้าเป็นแนวนอนนี่ผมว่าไม่ work สรุปแล้วบอกตรงว่า ผมซื้อของตัวนี้มา ดีกว่าครับ ตัวนี้ สองร้อยกว่าบาท ผมว่าดีกว่า แผ่นใหญ่กว่า แล้วก็เวลาหมุนติดแน่นกว่า เห็นไหมครับ คนชอบลองก็อยากจะรู้ว่าของที่ราคาแรงเป็นยังไง แต่โอเคก็เขามีสองอันเนาะ ผมว่ามันก็โอเคอยู่ เท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครสนใจก็ไปลองดู